เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการค้นพบผีหรือวิญญาณในภาพเขียนเก่าแก่ที่เก็บไว้ในห้องนิรภัยของพิพิธภัณฑ์บริติช เป็นแผ่นดินเหนียวอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปี จากนครบาบิโลน ซึ่งคาดกันว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก แม้จะเป็นเพียงโครงร่างที่เลือนลาง แต่ก็มีรายละเอียดที่เผยให้เห็นภาพของวิญญาณผู้ชายไว้หนวด ท่าทางเป็นทุกข์ โดยที่มือถูกมัดด้วยเชือกและมีสตรีนางหนึ่งที่เดินจูงนำหน้าไปสู่ยมโลก โดยที่ด้านหลังของแผ่นจารึกมีอักษรคิวนิฟอร์มที่เป็นภาษาโบราณซึ่งใช้ในแถบตะวันออกกลาง และมีการบันทึกเรื่องราวถึงพิธีขับไล่ผีที่ออกมาหลอกหลอนผู้คนให้ไปสู่สุคติด้วยการหาหญิงมาเป็นคู่ให้กับมัน ดอกเตอร์เออร์วิง ฟิงเคิล ภัณฑารักษ์ของแผนกตะวันออกกลาง และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาคิวนิฟอร์ม ผู้ค้นพบได้เล่าให้ฟังว่ามันคือจารึกวัตถุที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างมาก แต่กลับถูกมองข้ามมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากว่าภาพเขียนนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในคลังเก็บวัตถุโบราณของ British Museum มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า แต่มีความผิดพลาดคือมีการแปลข้อความผิดเพี้ยนไป จึงทำให้ไม่ได้รับความสนใจ แล้วจึงถูกเก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น กระทั่งเขาไปพบเข้า และจึงนำมาศึกษาใหม่เห็นได้ชัดว่าผีผู้ชายตนนี้อยู่ในสภาพที่น่าอนาถและทนทุกข์ มันมีรูปร่างสูง ผอม และไว้เคราดกยาว ซึ่งผู้คนจึงคิดว่ามันกลับมาที่โลกก็เพราะความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เพราะงั้นการจะทำให้มันยอมกลับสู่ปรโลกได้ ก็ต้องหาคนรักให้กับมันซะ ฟังดูแล้วก็เป็นความคิดที่แปลกดี น่าเสียดายที่แผ่นดินเหนียวนี้มีชิ้นส่วนที่หายไปครึ่งหนึ่งแต่ด้านหลังก็มีข้อความมากมายให้เราพอปะติดปะต่อเรื่องราวได้ หลังจากถอดความทั้งหมดก็ได้คำตอบว่ามันคือคู่มือในการปราบผีในสมัยนั้นนั่นเอง โดยมีการบันทึกขั้นตอนต่างๆเอาไว้ ซึ่งดอกเตอร์ฟิงเคิลเชื่อว่าแผ่นดินเหนียวนี้ต้องเป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดเวทมนต์ในบ้านของหมอผีหรือในวัดแน่นอนเขาหวังที่จะจัดแสดงแผ่นจารึกของชาวบาบิโลนแผ่นนี้ เพราะมันจะทำให้มนุษย์ยุคใหม่อย่างเราได้เข้าใกล้ชิดกับบรรพบุรุษของเรามากขึ้น ความกลัว ความอ่อนแอ และลักษณะเฉพาะทั้งหมด จึงทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์น่าดึงดูดใจ หลังจากที่ได้เกริ่นนำเรื่องราวของความเชื่อในเรื่องผีสางที่มีจารึกมาตั้งแต่เมื่อ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ต่อจากนี้ผมจะขอพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องผีในยุคโบราณกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มเดินทาง ผมขอฝากให้ช่วยกด subscribe และกดรับการแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจากเราด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่มนุษย์เริ่มมีอารยธรรม เรื่องราวผีหรือนิทานของวิญญาณที่ฟื้นคืนจากความตายเพื่อกลับมาหลอกหลอนในสถานที่ที่พวกเขาจบชีวิตลง ก็ได้มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนในนิทานพื้นบ้านของหลายวัฒนธรรมทั่วโลก เรื่องราวอันรุ่มรวยเหล่านี้เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ระดับราชินี นักการเมือง ไปจนถึงนักเขียนและนักเลง หลายคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยสาเหตุจากความรุนแรง หรือที่เป็นปริศนาอย่างลึกลับ แนวคิดเรื่องผีมีพื้นฐานมาจากความคิดโบราณที่ว่า วิญญาณของบุคคลนั้นแยกจากร่างกายของเขาหรือเธอ และอาจยังคงมีอยู่ต่อไปหลังจากที่บุคคลนั้นเสียชีวิต ด้วยเหตุนี้หลายสังคมจึงเริ่มใช้พิธีส่งศพในรูปแบบต่างๆ ตามความเชื่อทางศาสนาหรือวัฒนธรรม เพื่อให้แน่ใจว่าวิญญาณของคนตายจะไม่กลับไปหลอกหลอนคนที่ยังอยู่ สถานที่ที่ผีสิงอยู่มักจะเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรืออารมณ์บางอย่างในอดีตของผี ซึ่งมักจะเป็นบ้านเก่า หรือสถานที่ที่เขาหรือเธอเสียชีวิต นอกเหนือจากการปรากฏตัวของผีจริงๆแล้ว รูปแบบการหลอกหลอนก็ยังมีตั้งแต่เสียงแปลกๆ แสงไฟ กลิ่น หรือลมพัด ไปจนถึงการเคลื่อนตัวของวัตถุ เสียงระฆังที่ดังขึ้นเอง หรือเครื่องดนตรีที่ดูเหมือนจะเล่นเองอีกด้วย ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เป็นหัวใจสำคัญของอารยธรรมเกือบทุกแห่งในโลกยุคโบราณ และสิ่งนี้สนับสนุนเรื่องการมีตัวตนอยู่ของผี ในฐานะวิญญาณของผู้จากไปที่กลับมาจากแดนมรณะ หรือปฏิเสธที่จะไปจากโลกนี้ด้วยเหตุผลใดก็ตาม สำหรับผู้คนในโลกยุคโบราณ แทบจะทุกวัฒนธรรมได้สั่งสอนหรือปลูกฝังให้เชื่อว่าคนตายจะมีชีวิตอยู่ในรูปแบบอื่นที่ยังวนเวียนอยู่บนโลกของเรา ในชีวิตหลังความตาย ซึ่งส่วนใหญ่ถูกกำหนดโดยปัจจัยหลายอย่าง โดยรายละเอียดของชีวิตหลังความตายในแต่ละวัฒนธรรมก็แตกต่างกัน แต่ส่วนที่เหมือนกันนั่นก็คือ อาณาจักรหลังความตายนั้นมีอยู่จริง และมีกฎระเบียบตายตัว ซึ่งวิญญาณของคนตายจะคงอยู่ที่นั่น เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเหล่าทวยเทพให้กลับมายังโลกด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น การถูกละเลยศพ การเสียชีวิตในที่ซึ่งร่างกายไม่ได้รับการกู้คืน การฆาตกรรมโดยที่ไม่พบศพ และไม่นำศพมาประกอบพิธีกรรมที่ถูกต้อง หรือการกลับมาเพื่อแก้ไขกิจธุระที่ยังไม่เสร็จสิ้น หรือการกลับมาเพื่อเปิดเผยเรื่องราวที่แท้จริงของการตายของพวกเขา เช่น เมื่อมีคนถูกฆ่าตาย และต้องการล้างแค้นให้ฆาตกรถูกนำตัวขึ้นศาล เพื่อเป็นการปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณของตนได้พบกับความสงบสุข การปรากฏตัวของผีผู้ล่วงลับ แม้จะเป็นผู้ที่เป็นที่รัก แต่ก็แทบจะไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่ายินดี เพราะคนตายก็ควรอยู่ในดินแดนของตน และไม่ควรมาอยู่ร่วมโลกกับคนเป็น ดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น มันจึงเป็นสัญญาณว่าต้องมีอะไรที่ผิดปกติอย่างมาก และผู้ที่มีประสบการณ์เผชิญหน้าวิญญาณ ก็จะถูกคาดหวังให้ดูแลจัดการปัญหา เพื่อให้ผีได้ไปสู่สุคตินั่นเอง ความเข้าใจนี้แพร่หลายมาก จนสามารถค้นพบเรื่องผีได้ในธีมที่คล้ายกันในวัฒนธรรมโบราณอย่างเมโสโปเตเมีย อียิปต์ กรีก โรมัน จีน อินเดีย ตลอดจนภูมิภาคของเมโสอเมริกา และดินแดนเซลติกของไอร์แลนด์และสกอตแลนด์อีกด้วย ในสมัยกรีกโบราณ ความเชื่อของผู้คนเกี่ยวกับลักษณะของผีนั้นต่างกันออกไป มีการบรรยายถึงผีได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่สีซีด อย่างโปร่งใส ไปจนถึงสีดำสนิท และคำศัพท์ที่ใช้เรียกยังมีหลากหลาย เช่น ไดมอนด์ และพลาสมา ซึ่งเป็นคำเรียกปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติตั้งแต่ผีไปจนถึงเทพเจ้า มีเรื่องผีกรีกโบราณที่ได้รับการบันทึกในรูปแบบของจดหมายโดยโพครัสในช่วงคริสตศักราชที่ สี่ร้อยสิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นเรื่องราวของฟิลิเนียนและแมชาเตส ซึ่งเขียนโดยฮิปปาคอสแห่งแอมฟิโปลิส โดยระบุว่าในรัชสมัยของพระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งมาซิโดเนีย หญิงสาวโสดนามว่าฟิลิเนียน ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยหลังจากที่เธอเสียชีวิต เธอได้กลับไปที่บ้านพ่อแม่ของเธอในฐานะผี โดยที่ไม่รู้ว่าตนเองนั้นตายแล้ว และแขกผู้มาอาศัยที่บ้านพ่อแม่ของเธอที่ชื่อแมชาเตส ได้นอนกับเธอเป็นเวลาสามคืนติดต่อกัน ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ฟิลิเนียนได้มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแมชาเตส กระทั่งเมื่อครอบครัวของเธอได้ทราบ จึงคิดว่าการมาของเธอนั้นเป็นเจตจำนงของพระเจ้า หลังจากนั้นจึงได้มีการเปิดหลุมฝังศพของฟิลิเนียน และครอบครัวเธอก็ได้พบว่าร่างของเธอนั้นหายไป พร้อมสมบัติที่ฝังพร้อมกับศพของเธอ นั่นก็คือของขวัญที่ฟิลิเนียนได้มอบให้แมชาเตสนั่นเอง หลังจากข่าวนี้ถูกร่ำลือออกไป ชาวเมืองจึงหวาดกลัว และได้นำร่างของฟิลิเนียนไปเผานอกกำแพงเมืองในที่สุด แม้ว่าชาวกรีกโบราณส่วนใหญ่จะนิยมเล่าเรื่องผีผ่านวรรณกรรมและบทละคร แต่ชาวโรมันโบราณมักเล่าเรื่องผีผ่านคำพูดจากปากต่อปาก แต่มีความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างประเภทของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ชาวโรมันโบราณจึงใช้คำเช่น มอนสตรัม เพื่อเชื่อมโยงถึงประสบการณ์ทางศาสนาในเชิงบวก และอธิบายผีที่มาดี หรือผีที่มาร้าย หนึ่งในบันทึกไม่กี่ชิ้น คือในวรรณกรรมของอพูลิอุส ชื่ออาซินุสออเรอุส ที่เป็นนวนิยายโรมันโบราณเล่มเดียวในภาษาลาตินที่เก็บรักษาไว้ในสภาพครบถ้วน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขียนบรรยายถึงการปรากฏตัวของร่างอันไม่พึงประสงค์ที่อัญเชิญมาโดยภรรยาผู้ใจร้ายที่ต้องการให้ผีฆ่าสามีของเธอ มันจะมาทุกวันตอนเที่ยงเพื่อทำตามคำสั่งให้สำเร็จ จนอยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้หญิงลึกลับนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและหลอกล่อให้สามีของนางเข้าไปในห้อง เมื่อคนใช้ในบ้านเห็นว่าเจ้านายหายไปจึงพากันค้นหาเขาและเมื่อพังประตูห้องนั้นเข้าไปก็ได้พบว่านายของเขาเสียชีวิตแล้ว โดยหญิงลึกลับคนดังกล่าวก็ได้หายตัวไปด้วย ซึ่งนี่เป็นปรากฏการณ์ผีที่เกิดในตอนกลางวัน เรื่องผีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเรื่องหนึ่งจากวรรณคดีลาตินโรมันโบราณมีอยู่ในบันทึกฉบับหนึ่งที่เขียนขึ้นโดยพลีนีผู้เยาว์หลานของกาอิอุส ปลีนิอุส เซกุนตุส นักธรรมชาติวิทยา นักประพันธ์ หรือที่เรียกว่าพลีนีผู้อาวุโส ในบันทึกของพลีนีผู้เยาว์ได้เขียนถึงลูเซียสซูราที่ย้อนไปถึงคริสตศตวรรษที่หนึ่งตามข้อมูลของพลีนีมีบ้านลึกลับตั้งอยู่ในเอเธนส์ที่คาดว่าเป็นบ้านผีสิง เพราะมักจะได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน อย่างเสียงโซ่ตรวนที่ดังก้องไปทั่วบ้าน มันจะดังอยู่ไกลๆ และจะค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วในที่สุดปีศาจก็จะปรากฏตัวขึ้นในร่างของชายชราที่มีหนวดเคราผอมแห้ง และผมยาว นิมิตหลอนนี้ได้บรรยายถึงสภาพที่ถูกล่ามโซ่ไว้ทั้งที่แขนและขาของเขา สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอย่างมาก และในที่สุดบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้าง จนต่อมาอาร์โทโนดัส ปราชญ์ชาวกรีกได้ซื้อและย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังนี้ ไม่นานในคืนหนึ่ง ขณะที่เขานั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงโซ่ตรวนดังลั่น แต่ขณะนั้นเขากำลังจดจ่ออยู่กับงานเขียน แล้วเสียงลากโซ่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่ออาร์โทโนดัสเงยหน้าขึ้น ก็เห็นผียืนอยู่ตรงหน้า ผีชายชราที่ถูกล่ามโซ่ ค่อยๆยกมือขึ้น แต่ฝ่ายอาร์โทโนดัสกลับบอกให้ผีรอสักครู่ เพราะต้องการจบงานเขียนของเขาเสียก่อน แต่ผีชายชราก็ยืนกรานให้เขาลุกขึ้นจากที่นั่งและตามมันไป ผีชายชราได้นำเขาไปยังสนามหลังบ้านก่อนจะหายตัวไป หลังจากนั้นแอตโทโนดัสจึงทำเครื่องหมายบริเวณที่ผีหายตัวไป วันรุ่งขึ้นเขาจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้มาตรวจสอบพื้นที่ และโครงกระดูกที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ ก็ถูกพบตรงจุดที่เขาทำเครื่องหมายไว้ จากนั้นจึงได้นำกระดูกไปทำพิธีฝังอย่างเหมาะสม แล้วในที่สุดบ้านในเอเธนส์ก็ไม่เคยถูกหลอกหลอนอีกเลย เรื่องผีทั้งหมดนี้บ่งบอกว่าในสมัยเมโสโปเตเมียโบราณ ทั้งกรีกและโรมัน ผู้คนเชื่อในสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบหลังความตาย โดยเนื้อหาที่สอดคล้องกันในสองเรื่องนี้ คือศพที่ไม่ได้ถูกทำพิธีฝังอย่างเหมาะสม ซึ่งที่จริงแล้วพิธีฝังศพมีความสำคัญมากในสมัยโบราณ กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าการปรากฏตัวหลอกหลอนของผี จึงเหมือนเป็นการลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎทางศาสนา อย่างไรก็ตาม จากคำอธิบายเหล่านี้ ผีในสมัยโบราณก็ยังคงมีความลึกลับ และน่าสะพรึงกลัวในหลายๆด้าน เช่นเดียวกับในทุกวันนี้ จบแล้วนะครับ เรื่องราวคอนเทนต์ที่หามาฝากกันใน อี พี นี้ ซึ่งก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ แล้วในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอรบกวนเหมือนเดิมด้วย ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้หน่อย แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์บันเทิงมากมาย สไตล์ K nine Variety ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ